เช้านี้นะครับเราก็อยู่กันที่ตลาดพัฒนคมนะครับตลาดที่ว่าอะไรนะตลาดทุ่งเหงียน
ตลาดเก่า
ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเมนูเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในยามเช้าแบบนี้
ชวนไปกินนู่น ก๋วยเตี๋ยว ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7 โมงแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับตอนนี้เราสั่งเมนูของไข่ลวก
ตลาดทุ่งเหียงครับตลาดทุ่งเหียง ตลาดทุ่งเหียง
ครั้งแรกเอ้ยไม่ใช่ดิครั้งที่สอง
ทอดมัน
กินไข่ลวก โอเคหลังจากที่เรากินไข่ลวกไปแล้วนะครับ ก็เห็นว่าที่นี่หมูขึ้นชื่อมาก เป็นหมูเหมือนกับว่าหมูหมักขมิ้นนะแล้วมันจะมีความนุ่มมีความหอม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะอร่อยขนาดไหน หมูต้องกินข้าวเหนียวปะ
อืมเรียกข้าวเหนียว
อันนี้ชาร้อนใส่กี่แก้วคะ
หนึ่ง
เดี๋ยวมาชิมกันนะครับ สูตรเฉพาะของที่พนัสเลย ครั้งแรก มันนุ่ม มันนุ่มแล้วมันหอม มันหอมขมิ้น มันหอม อร่อย
แล้วขมิ้นกับปูนนะเนี่ยอร่อยกว่ากัน
อาม่าอร่อยมาก ปูนอร่อยกว่า
อ๋อเหรอ ชอบแดกปูนเหรอ